สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอาการทุเรียนใบลักษณะนี้แบบนี้นะครับ ถ้าใบแห้งใบบิดใบเบี้ยวอย่างนี้ท่านผู้ชมอย่าสันนิษฐานว่าเกิดจากการเราฉีดยาฆ่าแมลงที่มีความเข้มข้นหรือยาฆ่าแมลงที่เขาเรียกว่ายาร้อนมันมียาร้อนกับยาเย็นแต่อาการแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูเลยว่ามันเกิดจากเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับซูมเข้าไปดูเลยครับตัวเล็กจะวิ่งเยอะเยอะเยอะเลยนะครับคือเพี้ยจักจั่นเขาสามารถ บินหนีได้นะครับ ถ้าไม่ชัดเจนจะไม่เห็นตัวตนนะครับจะมีตัวตัวที่วิ่งอยู่ข้างในนี้นะครับซูมได้ไหมเนี่ย เนี่ยนี่เอาเข้าไปเออ นี่เข้าไปดูเลยนะครับซูมดูเลยนี่จะทำให้เกิดอาการใบขอบใบแห้งนะครับ อ่าดูเลยนะครับจะวิ่งอยู่ตรงตรงตรงกลางใบเลยนะครับ ตัวเล็กมากนะครับต้องใช้แว่นขยายแว่นซูมโทรศัพท์ซูมดูนะครับอ่านี่นะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอ่าเพี้ย จะเกิดปัญหาว่านี่แหละครับขอบใบไหม้แบบนี้เนี่ยอาการขอบใบไหม้แบบนี้นี่เป็นแบบนี้เราก็คิดว่าเราให้ยาที่มันมีความเข้มข้นสูงใบเลยไหม้จริงๆไม่ใช่นะครับ เพี้ยจักจั่นฝอยดูดกินน้ำเลี้ยงและเกิดอาการแบบนี้นะครับถ้าท่านฉีดยาถูกอ่ามันจะหายนะครับถ้าฉีดไม่ถูกก็จะไม่หายเดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้นะครับว่าชื่อยาอะไร ต้องสลับกันด้วยนะครับเพี้ยเนี่ยจะมีการดื้อยาถ้าเราใช้กลุ่มนี้แล้วติดต่อกันสักระยะหนึ่งเราต้องเปลี่ยนมากลุ่มใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวยาไว้ข้างล่างนะครับฉีดตอนไหนฉีดตอนเย็นก็ได้ฉีดเช้ามืดก็ได้แต่จริงๆนะตอนเย็นผมว่าก็เหมาะเหมือนกันนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนขอบใบแห้งได้เกิดจากเพี้ยจักจั่นฝอยมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ